ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะลงตัว แต่อาจจะทำให้ใจเต้นรัวๆก็เป็นได้กับ No Gain No Love รักนี้ไม่มีขาดทุน ซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้นะครับเป็นแนว rom-com ครับที่เป็นเรื่องราวของซนแฮยอง หญิงสาวที่ไม่ยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ไม่ว่าจะเรื่องไหนของชีวิต แต่เธอนะครับกลับต้องมาโคจรมาเจอกับชายหนุ่มครับซึ่งเป็นเหมือนขั้วตรงข้ามของเธออย่างคิมจีอุกผู้ที่ไม่ยอมเอาเปรียบคนอื่น แม้ตัวเองนะครับจะต้องกลายมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบก็ตามครับนอกจากนี้นะครับยังมี CEO หนุ่มนะครับอย่างบกคยูฮยอน ผู้ที่เบื่อหน่ายนะครับและไม่สนใจเรื่องความรักแต่กลับต้องมาพัวพันกับนำจายอน เธอนะครับเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์ที่เชี่ยวชาญการเขียนเรื่องโรแมนติกติดเรทฮะแต่ตัวจริงนะครับกลับไร้ซึ่งประสบการณ์ใดๆ เกี่ยวกับความรัก เรื่องราวความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวจึงเกิดขึ้น เรื่องนี้นะครับรับรองว่าคนดูไม่มีขาดทุนครับแค่พล็อตเรื่องก็สนุกแน่นอน และมีตัวแม่ comedy อย่างชินมินอาที่รับบทเป็นซนแฮยอง ตั้งแต่ยังเล็กนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เธอนะครับเคยเจอทำให้เธอนะครับตัดสินใจว่าชีวิตนี้นะครับเธอจะไม่ยอมเสียเปรียบหรือขาดทุนเรื่องอะไรในชีวิตเป็นอันขาดร่วมด้วยกับคิมยองแดที่รับบทเป็นคิมจีอุกชายหนุ่มนะครับที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในตอนกลางวัน และรับงานพาร์ทไทม์ที่เป็นมินิมาร์ทในตอนกลางคืนเขานะครับเป็นขั้วตรงข้ามของซนแฮยองเพราะเขานะครับชอบช่วยเหลือและเป็นพ่อผาพร้อมกับอีซังอีที่รับบทเป็นบกขยูขยอนทายาทตระกูลแชโบรุ่นที่3นะครับซึ่งเป็นเจ้านายของแฮยองที่ไม่เชื่อเรื่องความรักนะครับที่มาจากโชคชะตาและฮันจีฮยอนที่รับบทเป็นนามจายอนครับเธอนะครับเป็นนักเขียนออนไลน์ที่มีนามปากกาว่ายอนโบลา เรื่องนี้นะครับสามารถรับชมซับไทยนะครับได้ทางพรามวิดีโอมีทั้งหมด 12 ตอน on ทุกวันจันทร์และวันอังคาร
ลาโลภดูทุกเรื่อง